เอาละครับวันนี้คงจะได้ทราบเกณฑ์นะครับในการผ่อนคลายมาตรการสงกรานต์แล้วนะครับนี่นะพี่โอที่ทำได้นะหลักๆเลยนะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ยังได้อยู่นะครับ
ไปขอพร
ขอพรผู้ใหญ่เข้าวัดทำบุญส่งน้ำพระอันนี้ปฏิบัติได้แต่คือว่ายังขอความร่วมมือต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
อ่า อ่า ใส่หน้ากาก
ใช่ครับแต่ที่ทำไม่ได้เนี่ยสิเล่นน้ำสงกรานต์ยังเล่นน้ำไม่ได้นะฮะ
ทำไม่ได้ โอ้สาดน้ำปลาแป้งกันไม่ได้
สาดน้ำปะแป้งยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าคนไปรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการระบาดรอบใหม่ขึ้นมา เอาละครับวันนี้คงจะได้ทราบเกณฑ์นะครับในการผ่อนคลายมาตรการสงกรานต์แล้วนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันครับพี่โอเดี๋ยวจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วก็ปีนี้หยุดยาวกัน6วันเต็มๆซึ่งวันนี้เองนะครับ 6วัน6วันฮะ
อือฮึ กี่วันนะ 6 วัน
6วัน
หยุดตั้งแต่วันไหน
หยุดกันนะคือถ้านับรวมตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็หยุด
เสาร์อาทิตย์
จันทร์
จันทร์อังคาร
อังคาร
พุธ
พุธ พฤหัส
พฤหัส
เนี่ยบางคนอาจจะหยุดถ้าหยุดยาวก็คือแบบลางานเพิ่มอ่ะพี่โอ
โอ้โห แล้วฟันหลออีกทีนึงคือวันศุกร์
วันศุกร์วันเดียว
แล้วก็เสาร์อาทิตย์ต่อ
ก็หยุดอีก
โอ้ทำอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ย
ใช่ฮะตอนนี้
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเลยกลับไปบ้านกันเลย
ใช่ครับหลายคนเองก็วางแผนการเดินทางแล้วนะครับซึ่งวันนี้เองที่ประชุมศบคชุดเล็กนะครับเตรียมที่จะหารือกับ3กระทรวงด้วยกันนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวกระทรวงวัฒนธรรมนะครับรวมทั้งกระทรวงสาธารณสุขหารือเรื่องของการปลดล็อกสงกรานต์นี่แหละพี่โอ คืออยากรู้ว่าเล่นน้ำได้หรือเปล่า
สาดน้ำกันได้ไหม
สาดน้ำเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้มีการสาดน้ำสงกรานต์นะครับหลังจากเกิดการระบาดของโควิด -19 แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าสิ่งที่จะทำได้ทำไม่ได้ในช่วงของสงกรานต์ปีนี้เดี๋ยวพามาดูกันเลย
ครับ
นี่นะพี่โอที่ทำได้นะหลักๆเลยนะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ยังได้อยู่นะครับ
ไปขอพร
ขอพรผู้ใหญ่เข้าวัดทำบุญส่งน้ำพระ
อ่า
อันนี้ปฏิบัติได้แต่คือว่ายังขอความร่วมมือต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
ใส่หน้ากาก
ใช่ครับแต่ที่ทำไม่ได้เนี่ยสิเล่นน้ำสงกรานต์ยังเล่นน้ำไม่ได้นะฮะ
ทำไม่ได้ โอ้สาดน้ำปลาแป้งกันไม่ได้
สาดน้ำปะแป้งยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าคนไปรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการระบาดรอบใหม่ขึ้นมา
เอ้าที่ม็อบเยอะๆไม่เห็นกลัวกันเลย
<laughs> ใช่อันนี้เขาบอกว่ากลัวไงพี่โอคือสงกรานต์คนเยอะจริงๆแล้วปีที่แล้วไม่ได้มีการเล่นน้ำกันนะปีนี้ก็ขอความร่วมมือก่อนว่าอย่าเพิ่งเลยแล้วกันนะอด
คิดถึงสงกรานต์คิดถึงบรรยากาศ
<laughs> ครับ
คิดถึงความสนุกสนาน แต่ต้องยืนอยู่บนความไม่ประมาทกาดไม่ตกศบคจะประชุมกันวันนี้
ใช่ครับวันนี้ชุดเล็กก่อนแล้วก็จะส่งให้กับชุดใหญ่เนี่ยฟันธงอีกทีก็คือวันศุกร์หน้า 19 มีนาคมนะครับแล้วก็จะเคาะเป็นแนวทางในการปฏิบัติเบื้องต้นทั่วประเทศเลยว่าสงกรานต์ปีนี้เราจะมีการผ่อนคลายอะไรได้บ้าง
รอลุ้นกันเดี๋ยวเย็นๆก็คงออกละ
น่าจะมีความชัดเจนใช่ครับเรื่องของสงกรานต์นะครับ